ลอนดอนครับแต่เป็นเรื่องของเหตุการณ์ประท้วง ซึ่งอาจจะทำให้ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกฤดูกาลใหม่นัดแรกนั้น อาจจะต้องเลื่อนออกไปบางคู่ครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลใหม่ 2011-2012 สุดสัปดาห์นี้ครับอาจได้รับผลกระทบจากเหตุจลาจลในกรุงลอนดอน ซึ่งเริ่มประทุตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมาครับซึ่งฝ่ายจัดการแข่งขันกำลังพิจารณาสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ซึ่งหากมีความจำเป็นก็อาจจะต้องเลื่อนการแข่งขันนัดเปิดสนามของสโมสรท็อตแนมฮอสเปอร์ในวันเสาร์ที่จะถึงนี้ครับซึ่งเป็นเกมที่ทีมตราไก่จะเปิดสนามไวท์ฮาร์ทเลนพบกับเอฟเวอร์ตันรวมถึงเกมระหว่างฟูลแลมที่จะเตะกับแอสตันวิลล่าหรืออาจครอบคลุมไปถึงเกมเตะของลีกรองๆไปด้วยครับสำหรับเขตท็อตแนมทางตอนเหนือของลอนดอนเป็นพื้นที่การประท้วงระหว่างเจ้าที่ตำรวจกับกลุ่มผู้ประท้วง ซึ่งลุกลามบานปลายถึงขั้นจลาจลเผาอาคารร้านค้ารถประจำทางและยานพาหนะของตำรวจ ซึ่งเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีข่าวว่ากลุ่มผู้ประท้วงหนึ่งรายต้องเสียชีวิตจากกระสุนปืนของตำรวจครับทำให้เหตุการณ์นั้นยิ่งลุกลามบานปลายขึ้นไปอีกครับแล้วก็มีทำให้ผู้ประท้วงนั้นถูกจับกุมกว่า 100 คน และก็เจ้าหน้าที่ตำรวจบาดเจ็บ 35 นายด้วยครับโดยร้านค้าเมกาสโตร์และของจำหน่ายตั๋วของทีมสเปอร์นั้นอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุเพียงเล็กน้อยทำให้ทีมตราไก่ไม่มั่นใจในความปลอดภัย ปิดร้านค้าและก็ห้องขายตั๋วจนถึงวันพุธเป็นอย่างน้อยครับ